ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับออกพรรษาวันที่เจ็ดตุลาคมหลายๆพื้นที่เองเขาเตรียมที่จะจัดงานใหญ่ด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์พาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมของงานเทศกาลใหญ่ในช่วงออกพรรษากันหน่อยครับงานแรกเดี๋ยวเราพากันไปดูที่นครพนมกันก่อนนะครับงานประเพณีไหลเรือไฟนครพนมตอนนี้คึกคักทีเดียวนะครับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาพร้อมใจกันไปร่วมชมเรือไฟจนแน่นริมแม่น้ำโขงเลยครับพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับสำหรับงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจริงๆแล้วเขาจัดมาห้าวันแล้วนะดูสิโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเรือไฟก็มีพลุก็มีนะครับสำหรับบรรยากาศงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่บอกไปผ่านมาแล้ว ห้า วันยังคงคึกคักประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่างเดินทางไปร่วมชมความงดงามของเรือไฟริมฝั่งแม่น้ำโขงกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรือไฟเฉลิมพระเกียรติเรือไฟวิทยาศาสตร์ประเทศจีนสปป.ลาวเวียดนามและเรือไฟกลุ่มอำเภอต่างๆของจังหวัดนครพนมรวมทั้งสิ้นแปดลำนะครับก็มาร่วมไหลโชว์อย่างยิ่งใหญ่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เข้าชมเป็นอย่างมากครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมและม่านน้ำประกอบพลุแสงไฟแห่งศรัทธาซึ่งก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันหลายๆคนหยิบกล้องมาถ่ายรูปอัพลงโซเชียลเป็นการประชาสัมพันธ์กันไปนะครับ ส่วนที่ลานพนมนาคานะครับเขาก็มีการจัดแสดงเรือไฟโบราณอันเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานโดยเฉพาะชาวลุ่มน้ำโขงตามคติความเชื่อในการบูชารอยพระพุทธบาทพระแม่คงคาพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับประชาชนเนี่ยเขาจะนิยมนำเส้นผมหรือว่าเล็บเนี่ยแล้วก็เขียนชื่อใส่ลงในกระดาษก่อนที่จะใส่กระทงแล้วก็ลอยลงไปสู่แม่น้ำตามความเชื่อโบราณที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนการลอยทุกข์ลอยโศกลอยเคราะห์ไปนะครับ ขณะเดียวกันบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนมเองเขาก็มีกิจกรรมต่างๆคึกคักเลยมีทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมการออกร้านมัจฉากาชาดก็ช้อนปลาเมื่อกี้เหมือนช้อนไข่นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปตลาดมหาดไทยแซ่บเวอร์รวมถึงโซน เช็คอินสวนดอกไม้และก็ประติมากรรมโคมไฟนะครับก็สร้างสีสันให้กับผู้เข้าร่วมงานและก็นักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมากแล้วก็เหมือนเดิมงานกาชาดแบบนี้ของกินของใช้เต็มที่เลยนะครับ